พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเกี่ยวกับการสามอของพวกเรา
ไปยืนประนู้นนะคะ
โดยวันนี้เราไม่มีการ ขายเสื้อ
Stand over there
มาด้วยหัวใจ
ไป
เราได้เริ่ม kick off ของคนในองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตก็คือเราเชิญชวน บุคลากรเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่อยู่ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต สิบเอ็ด กอง หนึ่งหน่วยตรวจสอบนั้น ได้เริ่มกันที่ศาลากลางหลังเก่าเดินจากศาลากลางหลังเก่านั้นไปที่เขาโตแซะ ซึ่งวันนี้เป็นครั้งที่สองเราต่อยอดจากวันนั้นเพื่อมาเชิญชวนพี่น้องประชาชนทำโครงการประชาชนภูเก็ตสุขภาพดีด้วยวิธีสามอก็คืออาหารการออกกำลังกายและอารมณ์สามอนั้นมุ่งประเด็นไปถึงสามอ่างเก็บน้ำในจังหวัดภูเก็ตต่อไปด้วยวันนี้เราเริ่มกันที่อ่างเขื่อนบางหว้า ต่อไปอาจจะเป็นเขื่อนอ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำและอีกเขื่อนหนึ่งคือเขื่อนอ่างเก็บน้ำคลองกระทะนะครับ
ช่วยกันทำมาหากินด้วยค่ะ เฮ้
มีอาหารออกกำลังกายแล้วก็อารมณ์นะฮะอันนี้ท่านนายกเรวัต อารีรอบเนี่ยครับท่านเป็นคนกำหนดนโยบายนี้ขึ้นมาเพื่อจะรักษาสุขภาพของพี่น้องชาวภูเก็ตเรียนเชิญพี่น้องชาวภูเก็ตทุกท่านนะครับที่ยังว่างเว้นจากภารกิจมาออกกำลังกายร่วมกัน
เอา warm ยาวแล้ว warm ยาวแล้ว ก่อนที่นายกจะหน้าแดงไปกว่านี้ ทีมงานมีทิชชู่ไหมคะ
ได้ออกทุกวันยิ่งดีครับนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราสนับสนุนให้รักษาสุขภาพเพื่อ
อ่าขอบคุณค่ะ วันนี้มีของรางวัลนะคะถูก
ป้องกันโรค นะ จากหนึ่งร้อยสิบสี่โลวันรับตำแหน่งนะครับวันนี้เหลือเก้าสิบเอ็ดกิโลแล้วครับนี่คือการออกกำลังกายนะครับ
จุดเริ่มต้นที่จะกระตุ้นให้คนในจังหวัดภูเก็ตนะครับ เริ่มดูแลสุขภาพตัวเอง ซึ่งทางอบจเริ่มแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ประชาชนนะครับภาคประชาชนที่ มาเข้าร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับจำนวนมากจริงๆนะครับ เราตั้งไว้เนี่ยห้าร้อยคนนะครับ แต่วันนี้เกินลงทะเบียนไปเป็นจำนวนมากนะครับ ผมว่ามากกว่าแปดร้อยนะครับ ซึ่งเป็นการตื่นตัวที่ประชาชนเริ่มใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองนะครับ เพราะว่าสุขภาพเราซื้อไม่ได้นะครับ อยากได้ก็ต้องสร้างเอาเอง
แต่เป้าหมายสามอนี่จะวิ่งคู่ขนานไปตลอด
ขอใหม่ด้วย
เป้าหมายสำคัญของอบจโดยท่านนายกเรวัตอารีรอบก็คือทำยังไงให้คนภูเก็ตนะครับ
ท่านที่สามนะคะคุณวรพงษ์
สุขภาพดีอายุยืนยาว
สัต
โดยเฉพาะการต่อสู้กับ เอ็น ซีดี
ติพงศ์ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นโรคที่คุกคามชีวิต
ท่านที่สี่นะคะคุณอุดมพรค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
แล้วก็การเจ็บป่วยของคนภูเก็ตมากที่สุดในขณะนี้ และกันนะครับก็กราบเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตนะครับวันนี้ถือเป็นการ kick off ครั้งแรก
สุลีมารัตนารักษ์เบอร์โทรศัพท์อะไรคะ
ครั้งต่อไปยังรอท่านทุกท่านนะครับที่ส่วนใหญ่ยังไม่ได้เข้าร่วม
ใช่ค่ะเชิญช่างภาพอุ้ย
ผมถือว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นของคนภูเก็ตโดยตรงแล้วก็อยากให้รักษาเป็นประเพณีนะครับต่อเนื่องกันไปตลอด
ขอเสียงปรบมือหน่อย